ขอเพียงแค่ฝันให้ไกล
ช่วงที่แล้วเราได้ชมเรื่องราวของแม่พร คุณยายตัวตึงรถแห่จากสุพรรณ วันนี้แม่พรจะคว้าเงินเป็นทุนการศึกษาให้หลานได้อย่างที่หวังหรือไม่
แน่อยากรู้เคล็ดลับห้าสิบแปดยังไงให้ดีดได้ขนาดนี้นะเออเส้นทางการเป็นเป็นเป็นศิลปินของเราเริ่มจากลิเกมาก่อนใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
เออเธอพูดมาใส่ไมค์สิครับให้คุณเออ
อยู่โรงเรียนปสอง
อ่า
เล่นลิเก
เออ
ตื่นตั้งแต่ตีห้าตีชิงตีฉาบบางทีนั่งหลับฉาบหล่นชิงหล่นโดนตีอีกแล้ว
เออ เออ เออ
โดนครูตี
อ๋ออ๋อแล้วเราเรียนลิเกจากใครใครเป็นลิเกที่บ้าน
อ่าครูคล้องค่ะหนองน้ำขาว
อ๋อ อ๋อ
ชื่อคณะบัญชาพรบัญชาเสียงเชน
อ๋อ
สมัยนั้นก็โอ้เจ้าสาลิกาแก้วชิงฉับชิงฉับ
อ่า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 
หลับค่ะเด็กหล่น
อ่าจริงจริงโดนตีอีกโดนตีอีกเล่นลิเกอยู่ตั้งแต่อายุเท่าไหร่
โดนตีอีกแล้ว ตั้งแต่แปดขวบเลยค่ะ
เออย่าไหนหนูถึงได้เลิกลิเกไปแล้วคะหนู
คือหนูน่ะตัวสูงกับเขาเลยนางเอกเขาก็มีแบบตัวเตี้ยๆน่ารักน่ารักใส่กระโปรงแบบสองพันสามพันอะไรอย่างเงี้ย
อ่า อ่า
หนูมันไม่ไหวไง
เออเออ
สามสี่ชุดก็ลอกกันไปเท่าไหร่แล้ว
อ๋อ
หนูก็เลยหันมาร้องเพลงดีกว่าชุดละห้าร้อยนี่อยู่ได้ทั้งปี
อ๋อ ชุดลิเกมันแพงแต่แล้วไอ้ไอเราตัวยาวด้วย
แพง ใช่
ไอ้พวกไอ้พวกตัวสั้นๆราคาเสื้อมันก็ไม่แพงไงไอ้เราตัวยาวเราแพงกว่าเขาเลย
ใช่
โอ้โหแล้วเราโตเร็วด้วยวัยรุ่นด้วยเนี่ยมันเปลี่ยนเรื่อยๆชุดละสามพันเราไม่ไหว
ค่ะ รุ่นเดียวกัน ไม่ไหว
เราเอาชุดละห้าร้อยดีกว่า
ชุดละห้าร้อยห้าชุดอยู่ได้ทั้งปีแล้วก็ค่อยเปลี่ยนใหม่
อ๋อ
ร้องได้ทุกวง
<laughs> ร้องได้ทุกวงด้วยไอ้ห้าชุดนี้ร้องได้ทุกวงด้วยเออสิบแปดนี่ก็เป็นนักร้องเต็มตัว
ค่ะ สิบแปดเป็นนักร้องเต็มตัวเลยอยู่ศูนย์สงครามพิเศษ เป็นนะ
อ๋ออ๋ออยู่ในสังกัดทหาร
ใช่รองทหารก็ไปตามชายแดนทั่วประเทศ
อ๋อ อ๋อ อ๋อเหรอเหมือนไปเป็นปฏิบัติการทางจิตวิทยาใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ไปคอยร้องเพลงปลุกปลอบใจทหารที่อยู่ชายแดนหู
ค่ะ
ทหารคงจะมีความสุขกันน่าดูเวลาเราไปทีนึง
ก็ก็สนุกนะคะไปออก
อ่า
เดือนนึงก็กลับมาพักเก้าวันแล้วก็ไปออกกันอีก
มาถึงวันนี้วันถึงวันนี้ทุกวันในการออกไปร้องเพลงมันคือความสุขใช่ไหม
ใช่ค่ะความสุขมากมีความสุข
ห่วงอยู่กับหลานย่าคนเดียวนี่แหละ
ใช่ค่ะ
เออตอนนี้มอะไรแล้วคะ
มสามแล้วจะขึ้นมสี่ต้องใช้เงินก็เยอะ
อยากได้เงินทุนเท่าไหร่จะน้องพร
ก็เอาเท่าที่ได้แล้วกัน
ผมชอบ
เอาเท่าที่ได้
ผมชอบมากเขาอะเหมือนคุยกับบุตรีไงไม่รู้เท่าที่ได้แล้วกัน ปากตาจมูกกันนิดนึง
การสูงเลย
การแซวเล่น
ไม่คุยกับคนหล่อแล้วมันเขินน่ะ
ก็เห็นว่าเป็นคนสวยก็ขอแซวนิดนึงเอ
โอ้โห้
ย
ถ้าสวยแล้วสู้น้องสาวไม่ได้หรอกนะ
เนี่ยอ๋อนี่น้องสาวเหรอ
อ่ะน้องสาวบ้านเดียวกันค่ะ
อ๋อมีการอวดน้องสาวด้วยวะ
สวย
ครบวงจร
พี่มันไม่สวย
เออนี่เวลาไปออกรถหกรถแห่นี่ร้องกี่เพลง
โอ้ยร้อง หลายเพลงค่ะถ้าช่วงไหนนะเอาไม่เอาสติงเนี่ยลูกทุ่งเต็มเหยียด
หลายเพลง เต็มเหยียดเลย
เต็มเหยียด
อยู่ดีๆมาถึงเวทีแล้วจะให้ร้องเลยมันเสียงมันไม่ได้ร่างกายมันไม่อบอุ่นพอ
ค่ะ
ใช่ไหมเราต้องอบอุ่นร่างกายเท่าไหร่ไหมแต่ว่าถนอมเสียงมันต้องถนอมไงเราเอาอบอุ่นร่างกายด้วยการเต้นไหม
ใช่ค่ะ โอ้
อยากดูลีลาน้องพรขอเสียงปรบมือหน่อยแล้
โอ้โห
ว
ขอบคุณค่ะ
โอ้ มาเอ้ย
หนูต้องมีผู้ชายหล่อเต้นด้วยถ้างั้นเต้นไม่ออก
เออเออเออ
ท่านกำลังเข้าสู่บริการรับฝาก
ฮะ
เดี๋ยวหยุดหยุดหยุด
หัวใจ
หยุดหยุดหยุด แม่น่ะไปต่อได้
ทำไมอะ
ผมไม่ไหวแล้ว
เหนื่อยเหมือนกันเหนื่อยเหมือนกัน
เดี๋ยวเดี๋ยวให้หายใจก่อนเดี๋ยวให้หายใจก่อนเป็นไงพี่เพชรโบราณิน
ครับ Energy พี่พรแบบว่ามีความสุขในแต่ละวันแบบมากๆมากๆถือว่าเป็นเสาหลักของครอบครัวคนหนึ่งเลยแล้วก็ขอให้พี่พรสุขภาพแข็งแรงแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ
โอ้
อะไรที่ผ่านมาแล้วที่มันเป็นอดีตก็ เป็นกำลังใจให้กับตัวเองในทุกๆวันแล้วก็ขอบคุณตัวเองด้วยนะครับผมเป็นกำลังใจให้นะครับ
ค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอหนึ่งเพลงแล้วละกันเพื่อต่อสู้บนเวทีแห่งนี้นั่นก็คือเพลง
ค่ะ คอยทางที่นางรองค่ะ
เอ๊
ใจผู้สาวอำเภอนางรองถูกความหม่นหมองครอบครองมานานแรมปี ผู้เบาบน คนไกลอายบ่ใหญ่ดีถนนหมายเลขสองสี่บ่มีรถอายผ่านมา รอยความหลังยังฟังใจอยู่ ร้านข้าวขาหมู ข้างทางเคยนั่งมองตา เข้ากรุงทุกครั้งเคยค้างนางรองทุกคราเกือบปีแล้วอายบ่มา นั่งกอดสัญญาเหงา ใจ เป็นจึงได้ หรืออายม ใครครอบครองน้องเป็นนางรองเหมือนชื่ออำเภอหรืออายรถข้าวขาหมู คงสู้หมูยอบ่ได้ถูกสาวอุบลยืดใจ หรืออายจึงได้ใจดำวอนมนคลังเส้นทางสองสี่ดึงอายคนดี หวนคืนมาทวนความจำผู้เบาบน คนไกลอายอย่าใจดำผู้บ่สาวบุรีลัมย์คอยทางอายอยู่นางรอ เป็นจึงได้ หรืออายมีใครครอบครองน้องเป็นนางรองเหมือนชื่ออำเภอหรืออายรถข้าวขาหมู คงสู้หมูยอบ่ได้ถูกสาวอุบลยืดใจ หรืออายจึงได้ใจดำวอนมนคลังเส้นทางสองสี่ ดึงอายคนดีหวนคืนมาทวนความจำผู้เบาบน คนไกลอายอย่าใจดำผู้บ่สาวบุรีลัมย์ขอให้ทางอายอยู่นางรองผู้บ่สาวบุรีรัมย์ขอให้ทางอายอยู่นางรอง ขอบคุณนะคะ
พรครับผม แม่ได้ยินเสียงน้องพรแล้วอยากขอนอนที่บ้านเลย
เข้ากับเพลงเลยใช่ไหมคะ
เออเสียงเยี่ยมเลยจ้า เป็นยังไงเป็นยังไงบ้างครับพี่เพชร
เอ่อเอาจริงๆผมก็ ไม่ได้มีความสามารถทางด้านร้องเพลงแล้วก็ไม่ได้ฟังเพลงลูกทุ่งเยอะเนาะแต่ว่าที่ฟังเมื่อกี้ก็
อ๋อ
ดีมากๆแล้วก็ ผมเหมือนโดนสะกดเข้าไปให้แบบให้ฟังอยู่ตลอดเวลา
จ้องอยู่ตลอดเวลาอืม
ใช่ใช่ ดีมากๆครับ
ขอบคุณครับเป็นไงพี่พี่ครับ
ถ้าไม่เกรงใจอยากเรียกน้อง
ไม่ต้องเกรงใจน้องมาเลย
เรียกพี่เรียก
เขาจะได้กระชุ่มกระชวย <laughs> ได้อยู่ได้อยู่
ขอเรียกพี่พรแล้วกันนะครับผม
ค่ะพี่
ก็รู้สึกดีใจที่พี่พรมารายการเราแล้วก็มาเห็นพลัง ความแข็งแรงความแข็งแกร่งแล้วก็ถือว่าเป็นผู้ที่มีประสบการณ์ชีวิตมากแล้วก็มาแชร์ประสบการณ์ให้พวกเราได้ได้ฟังกันแล้วส่วนเรื่องการร้องเพลงผมชอบมากมันสะดุดหู
อืม
ถ้าหลับตาฟัง จะพูดกับครูบ่อยๆว่าถ้า ถ้าหลับตาแล้วก็เดินผ่านเวทีหรือเดินผ่านเวทีลืมตาไปเที่ยวงานนะถ้าได้ยินเสียงนี้คือต้องสะดุดแน่นอน
อืม
หันไปฟังแน่นอนนั่นคือเสน่ห์ที่พี่พรมีในเพลงเพลงนี้แล้วก็วิธีการสื่อสารออกมาเข้าใจท่วงทำนองของเพลงและลีลาของเพลงดีมากวันนี้ข้อด้อยน่าจะเป็นเรื่องของคำบางคำที่ อาจจะแกว่งไปบ้างแล้วก็ไม่ค่อยกระชับ มีอยู่ สองสาม จุดที่ผมที่ผมกาไว้เพราะว่าวันนี้พี่พรร้องได้ดีแต่แชมป์เราก็มาดีเช่นเดียวกันนะครับผมเดี๋ยวรอเปรียบเทียบนะครับ
ค่ะ
ขอบคุณครับ พี่แฟรงก์ก็ทำหนูเต้นเหนื่อย
ทำงานต่อว่า
เป็นไงครับพี่แอนครับ
โอ้ยพี่พรคะต้องบอกว่า
ค่ะ
เห็นพี่พรแล้วมีความสุขมากเลย พลังงานชีวิตพี่พรดีมากเลย
อืม
เนอะแล้วแล้วก็รู้สึกว่าถ้าตอนตอนนี้แอนห้าสิบสามเนอะถ้าห้าสิบแปดแอนคงได้อย่างนี้อ่ะ
เอออยากอยากได้อย่างนี้บ้าง
อยากได้อย่างนี้อยากได้แบบกระชับกระฉับกระเฉงแบบเต้นเต้นแบบมีชีวิตชีวาแบบนี้นะคะ
อืม
แล้วก็ฟังชีวิตชีวิตพี่พรคือต้องบอกว่าเป็นของจริงเนาะของจริงแล้วก็เบอร์นี้นี่คือใช่เลยค่ะคือท่วงทำนองเพลงทุกอย่างมันอยู่ในชีวิตพี่หมดแล้วอะมันมันสามารถร้องได้แบบ
อืม
ในทันทีที่แบบที่ที่สั่งอะในในความรู้สึกของแอนนะดังนั้นการแสดงทุกอย่างแอนชอบในอารมณ์แล้วก็ ในพี่ทำแบบมีอะ
อ่าลูกคอลูกคออ่ะอ่ะ
คือแบบว่า ไม่ไม่เหมือนไม่เหมือนนางรองที่เคยฟังมาทั้งหมดเลยอะมัน มันก็แปลกดีมีเสน่ห์ดีค่ะพี่ชอบค่ะเป็นกำลังใจให้ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับเชิญคุณสลาครับ
ไม่แปลกใจที่ใครๆก็รักน้องพร <laughs> ชอบความทะมัดทะแมงและความแข็งแรงทั้งร่างกายและหัวใจด้วย วันนี้เราจะเห็นว่าองค์ประกอบครอบครัวมันไม่สมบูรณ์นะ
อืม
แต่ เราได้ยินแต่เสียงหัวเราะเราได้เห็นแต่รอยยิ้ม นั่นคือความแข็งแรงของหัวใจพี่พร ชื่นชมที่มาเป็นตัวอย่างให้กับเรานะครับ ส่วนการร้องเพลงตั้งแต่ต้นจนจบก็คือมืออาชีพวันนี้มองสองข้อทำเป็นกับทำได้ ทำเป็นไม่มีข้อสงสัยทำเป็นทุกอย่างวิธีการร้องยังไงเข้าถึงยังไงเป๊ะทุกอย่าง แต่มีปัญหาเรื่องทำได้ หนึ่งแรง ไม่เกี่ยวกับพี่แฟรงค์พาเต้นนะ แรงนี่มันเป็นความสึกหรอตามอายุ มันจะมีคำที่มันมาสมบูรณ์ และมีบางคำที่คิดว่ามันสมบูรณ์แต่มันไม่สมบูรณ์ มันก็เลยมีความเสียหายหรือสึกหรอด้านความไพเราะอยู่บ้าง แล้วก็มีคำควบกล้ำบางคำที่เหมือนพี่พรเข้าใจผิดนะ ครอบครอบครองมันรอเรือทั้งสองทั้งครอบทั้งครองนะ แต่พี่พรจะครอบครอง อันนี้น่าจะเป็นความเข้าใจผิดเล็กน้อย ก็เลยหักคะแนนไว้ตรงนี้ อย่างอื่นรอเปรียบเทียบครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
เมื่อแชมป์ สิบสอง สมัยอย่างขิม ต้องเจอกับนักร้องตัวจริงอย่างแม่พร ขิมจะรักษาตำแหน่งแชมป์ได้อีกสมัยหรือไม่ มาลุ้นกันครับ
พี่ได้ฟังเรื่องราวของขิมเพิ่มเติมก็ยิ่งรู้ว่าเสียงเพลงคือทุกอย่างของชีวิต
ค่ะ
มันคือโอกาสของชีวิตด้วยรวมทั้งโอกาสในการเข้าเรียนมหาวิทยาลัยด้วย หนูได้ทุน
ใช่ค่ะ หนูได้ทุนการศึกษาค่ะ
ทุนของที่ไหนของมหาวิทยาลัยเองเลยหรือเปล่า
เป็นทุนของนายกองค์การบริหารส่วนตำบลเมืองปักค่ะ
อือหือเมืองปักธงชัย
ของอำเภอปักธงชัยใช่ค่ะ
อือหืออือหือ
ก็คือท่านก็สนับสนุนเรื่องค่าเล่าเรียนนะคะ ช่วงระดับเอ่อมหาวิทยาลัย
ทั้งหมดเลย
ใช่ ทั้งหมดค่ะ
เป็นค่าเทอม
ใช่ค่ะ ค่าเทอมทุกเทอม
ทุก ทุกเทอมเลย
ใช่ค่ะ
ต้องใช้ทุนคืนไหม
ไม่ต้องค่ะ เกรดเฉลี่ยไม่กำหนดไม่อะไรเลยค่ะ
เหรอ โอ้โห
ไม่มีข้อแม้
ท่านได้ไปเห็นหนูที่ไหนอะถึงได้มอบโอกาสนี้มาให้
ใช่ คือท่านเป็นศิษย์เก่าของโรงเรียนที่หนูเรียนอยู่ตอนมัธยมค่ะปักธงชัยประชานิรมิต
อืม
แล้วท่านเห็นหนูมาร้องเพลงเป็นนักร้องวงตรีลูกทุ่ง
อืม
ท่านก็เลยสนับสนุนเป็นค่าเล่าเรียนให้ค่ะ
เออเนอะความฝันเนอะถ้ามีฝันทำตามฝันไปเถอะ ฟ้าไม่เห็นคนก็เห็นเว้ย เนื้อออกไหมในที่สุดวันหนึ่งสิ่งที่เราฝันสิ่งที่เราทำมันก็ต้องส่งผลอะไรให้กับชีวิตเราสักอย่างหนึ่งอยากจะบอกอะไรกับฝากอะไรบอกอะไรท่านบ้างที่แบบว่าเออเออ
ขอฝากถึงพี่เปียกนะคะหรือว่าท่านนายกธนเดชศรีนรงค์นะคะ
อืม
ก็ขอบพระคุณนะคะสำหรับทุกอย่างเลยไม่ว่าจะเป็นค่าเล่าเรียนค่าการศึกษา ความเอ็นดู แล้วก็งานที่ป้อนให้กับหนูทุกๆวันเลยนะคะ ยังไงวันนี้หนูมาทำตามความฝันแล้ว หนูหวังว่าพี่จะรอดูหนูอยู่หน้าจอทีวีนะคะ ขอบคุณค่ะ
เออ เอาละวันนี้พร้อมไปต่อไหม
พร้อมค่ะ
ประสบการณ์สองเท่าชีวิตหนูนะคะ
สุดยอดเลยค่ะ ขออนุญาตเรียกพี่
<laughs>
แบบพี่พรสุดยอดมากๆเลยค่ะเอาง่ายๆว่าเป็นตัวอย่างให้หนูเลย
เออ
หนูน่าจะ
เออ
เป็นอย่างนี้แหละตอนที่หนูอายุมากไป
ห้าสิบแปด
ใช่ค่ะ
<laughs> หนูอยากเป็นอย่างนี้ให้ได้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ ดูแบบแข็งแรงมาก
สู้สู้
หนูถามอยู่ว่าเออพี่พรอายุเท่าไหร่คะ บอกห้าสิบแปด หนูตกใจ หนูคิดว่าน่าจะประมาณสี่สิบ ห้าสิบ นิดๆใช่ค่ะแข็งแรงมากค่ะ
อืม เอาละวันนี้ทำความเคารพรุ่นพี่ด้วยหนึ่งบทเพลงฮะเพื่อผ่านด่านนี้ไปให้ได้นั่นคือเพลง
เอกลักษณ์ไทยค่ะ
ว้าวจากคิมครับผม
หลายร้อยปีดีดัก เอกลักษณ์คนไทยทราบไปทั้งโลกรอยยิ้มบนหน้าเหมือนหนึ่งว่าไม่มีทุกโศกคนไทยเหมือนคนมีโชคถูกโฉลกโลกทุกสมัย เคารพคน สูงกว่า และศรัทธาในครูผู้เคยสอนให้ ไม่ทิ้งพ่อแม่เลี้ยงดูแลให้แกชื่นใจ สิบนิ้วน้อมพนมไหว้ เคารพผู้ใหญ่เป็น อาจิน รักในหลวงห่วงประเทศอยู่ไม่จางประเทศไทยตั้งแต่สร้างไม่เคยวางพระเจ้าแผ่นดิน เอกลักษณ์นี้ฟ้าประจักษ์และโลกได้ยิน ว่าไทยในทั้งธานินพระเจ้าแผ่นดินคือหัวใจ ไทยไม่เคย เป็นทาส ให้ต่างชาติ มาคอยชี้เหนือชี้ใต้ เอกลักษณ์หนึ่งซึ่งอยู่ในหัวใจคนไทย เรามีวัดงามไกลๆมีพระสอนให้ เราทำดี รักในหลวงห่วงประเทศอยู่ไม่จางประเทศไทยตั้งแต่สร้างไม่เคยวางพระเจ้าแผ่นดิน เอกลักษณ์นี้ฟ้าประจักษ์และโลกได้ยิน ว่าไทยในทั้งธานินพระเจ้าแผ่นดินคือหัวใจ ไทยไม่เค เป็นท่า ให้ต่างชาติ มาคอยชี้เหนือชี้ใต้ เอกลักษณ์หนึ่งซึ่งอยู่ในหัวใจคนไทย เรามีวัดงามไกลๆมีพระสอนให้ เราทำดี ขอบคุณค่ะ
ขิมครับผ ม เป็นไงพี่เพชรแชมป์ของเรา
เก่งสมกับแชมป์ครับ
<laughs>
คือจากที่ฟังเนี่ยรู้ก็แบบรู้ได้ว่าเพลงนี้ค่อนข้างที่จะยากมากๆแล้วก็น้องร้องออกมาได้ค่อนข้างใส
อืม
ใสเลยแหละเสียงใสมากแล้วก็
อืม
ไม่รู้สิรู้สึกดีแล้วก็แบบ เก่งอะสมกับแชมป์ครับ
ขอบคุณครับพี่พีครับเป็นไงครับ
ว่าเลือกเพลงมาก็พอร้องมาแล้วก็ดูแข็งแรงดีสมกับที่เป็นเพลงนี้นะเพราะเพลงนี้มันมันเป็นเพลงที่ใหญ่เพลงหนึ่งผมก็มีความกังวลก่อนหน้านี้ว่าเขาเคยใช้ลูกคอเยอะๆกับเพลงยากๆเลยพอมาลงเพลงนี้แล้วเนี่ยมันจะมากไปไหมน้อยไปไหมใช่มันจะล้นไปแต่พอมาผสมดูแล้วก็ทำออกมาได้ดีครับผม
อืม อืม มันจะล้นมันจะอะไรหรือเปล่า ครับพี่แอนครับ
ก็เพลงนี้นะคะ คือจะได้ยินอยู่บ่อยๆ เพราะว่าครูเองก็จะพูดว่าเพลงนี้เป็นเพลงสายประกวดเนอะพี่แฟรงค์เนอะเราก็จะได้ยินอยู่
อืม
แล้วก็หลายๆคนก็มาร้องซ้ำๆอยู่บ่อยๆ แต่วันนี้ได้ยินที่ขิมร้องมีความรู้สึกว่ามันก็ ฟังแล้วมันสบายแล้วก็เชื่อว่ามีความภูมิใจในความเป็นเอกลักษณ์ไทยจริงๆ แล้วก็มันมีความสบายอยู่ในเพลงแล้วเราฟังเราก็รู้สึกแบบ มีความสุขไปกับเพลงด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ทำไปได้ดีค่ะ
ขอบคุณครับเชิญคุณสลาครับ
เพลงนี้สำหรับคนที่ร้องเพลงเป็นร้องเพลงเก่งแล้ว จะไม่ยากเรื่องการร้องถูก และอาจจะไม่ยากเรื่องการร้องเพราะ แต่ที่ยากกว่าคือร้องยังไงจะให้ขลัง
อืม
ซึ่งคำว่าขลังบางทีมันไม่ได้ฟังแค่เสียงอย่างเดียว มันอาจจะต้องเอาทรงมาช่วยเอาบุคลิกมาเสริม
อืม
ซึ่งตรงนี้ขิมก็ต้องต้องมีความระวังลูก บางทีความมั่นใจเราเคยใช้กับเพลงสนุก
อืม
เคยร้องกับเพลงที่ทั่วๆไปแต่พอเข้าสู่โหมดนี้ต้องบอกสติเรา ต้องบอกว่าเฮ้ยตอนนี้จะร้องเพลงนี้แล้วนะ
อืมอืม
เพลงนี้ต้องสื่อสารแบบไหนเพราะมันจะมีส่วนต่อคำว่าเสน่ห์และคำว่าชื่นชอบจากคนฟังเมื่อเราเป็นคนเสียงเพราะร้องเก่งแล้วนี่เราต้องสยบเขาให้ได้ ซึ่งบางทีไม่ใช่แค่เสียงอาจจะมีอย่างอื่นด้วยนะครับเพลงนี้ภาพรวมการร้องไม่มีปัญหาแต่เทคนิคการท่าทางดูเหมือนว่ามั่นเกินไปนิดหนึ่งลูก
อืม
ครับ
ขอบคุณมากครับเชิญพี่พรค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เอาละและถ้ากรรมการพร้อมแล้วขอเชิญกรรมการตัดสินใจครับ เอาละฮะวันนี้แชมป์ของเราเจองานหินฮะ เพราะว่าคู่ท้าดวลนั้นประสบการณ์ในการเป็นนักร้อง สี่สิบ ปีฮะ ประสบการณ์สูงกว่าอายุแชมป์อีกนะฮะหนึ่งเท่าเลยทีเดียว ดูซิว่าด่านนี้แชมป์จะผ่านได้หรือไม่หรือว่าต้องเปลี่ยนมือแชมป์ไปลุ้นไปพร้อมๆกันครับ สองคะแนนเพื่อตำแหน่งแชมป์คะแนนแรกขอดูจาก พีพีครับ โอ้โหวันนี้แชมป์ของเราฮะตั้งรับอย่างเต็มที่ด้วย เพลงใหญ่สำหรับการประกวดเลยก็ว่าได้ แต่ที่ยืนขวางอยู่ข้างหน้าฮะ สาวน้อยวัยใสผู้เต็มไปด้วยพลัง <laughs> พี่พรฮะ ดูซิว่าวันนี้ใครจะออกนำไปก่อน พี่พีเสดิร์ด มอบคะแนนให้ผู้ออกนำไปก่อนได้แก่ ขิมครับผม คะแนนต่อไปขอดูจากครูสลาครับ ถ้าเป็นชื่อของขิมแล้วก็เธอคือแชมป์สมัยที่สิบสามทันทีฮะ ถ้าเป็นชื่อวิพรเสมอกันหนึ่งต่อหนึ่ง ดูคะแนนสุดท้ายจากพี่แอนจบตรงนี้หรือว่าได้ลุ้นกันต่อไป ครูสลาคุณวุฒิ มอบคะแนน ให้แก่ ขิมครับผมแชมป์สิบสามสมัยจ้า มาดูคะแนนจากพี่แอนครับ ขิมครับผม เป็นยังไงครับแบบนี้ครับคุณสลา
จริงๆวันนี้มันเหมือนตัวจริงประชันตัวจริงนะ จุดต่างวันนี้อยู่ที่แก้วเสียง ก็คืออายุของแก้วเสียงนั่นแหละที่ความสมบูรณ์แตกต่างกัน พี่พรก็เลยเป็นรองเท่านั้นเองนะครับแต่ผมเชื่อว่าการมาที่นี่ของพี่พรจะถูกมองเห็น อยากให้มีงานรถแห่เยอะๆ <laughs> อยากให้เอาความสดชื่นไปฝากผู้คนเพราะพี่พรมีครบทุกอย่างเลยเอาใจช่วยนะครับ
ขอบคุณครับ อยากได้รับความสดใสจากนักร้องชื่อพรที่ติดต่อได้ที่ไหนคะเนี่ย
ศูนย์หกห้าสี่สี่สองสามหกเก้าสี่ค่ะ
แม่ทำเขินๆแต่คล่องเลยนะ <laughs> แล้ววันนี้ฮะโรแลนด์เนทูล่าฮะมอบเงินทุนกำลังใจให้ สามพัน บาทครับขอบคุณพี่พรครับ
ขอบคุณค่ะ วันนี้ดีใจนะคะที่มาในรายการขอบคุณโรแลนด์เนทูราที่มอบเงินรางวัลให้ สามพัน บาทป้าพรจะร้องเพลงต่อไปจะไม่ยอมแพ้ค่ะ
เอาละฮะตอนนี้ถึงเวลาของแชมป์สิบสามสมัยที่ไปลุ้นเงินแสนกับวงล้อเงินทุน
เงินทุนในวงล้อสนับสนุนโดยเงินชัยโยสินเชื่อจำนำทะเบียน เงินทุนในวงล้อจะเริ่มต้นที่ ห้าพัน ถึง ห้าหมื่น บาทสำหรับแชมป์สมัยที่ หนึ่งถึงเก้า แต่ถ้ารักษาแชมป์ได้ถึง สิบ สมัย จะมีช่องเงินรางวัล หนึ่งแสน บาทเพิ่มเข้ามาให้ได้ลุ้นกัน แต่ถ้าเป็นแชมป์ถึงสมัยที่ ยี่สิบ นอกจากจะได้เงินทุนสะสมไปในแต่ละรอบแล้ว จะได้รับแจ็คพอตเงินรางวัลที่สะสมคูณสอง และพิเศษไปกว่านั้น แชมป์ ยี่สิบ สมัยยังสามารถแข่งขันเพื่อรักษาแชมป์ต่อไปได้ นั่นหมายถึงมีสิทธิ์รับเงินทุนสะสมได้อีกไม่อั้น
จาก ห้าพัน ถึง หนึ่งแสน บาทแชมป์สิบสามสมัยไปเท่าไหร่ดี พี่เพชรเท่าไหร่
แสนหนึ่งครับ
เอ
แสน
อจัดไป ชอบชอบชอบเมื่อกี้นะใจนะแวบว่าไหลต่อไปอีกนิดเดียวพอมันถึงสองหมื่นแล้วมันมันช้าๆปุ๊บหยุด แล้วมันไม่หยุดนะฮะสะสมเพิ่มอีก ห้าพัน บาท ทุนเดิมฮะมีอยู่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน บาทวันนี้รับทุนใหม่อีก ห้าพัน บาททำให้ตอนนี้มีเงินทุนจากเงินชัยโยอยู่ หนึ่งแสนสองหมื่น บาทร้อนตังก็ยังชัยโย ติดตามการเดินทางของแชมป์และนักสู้ทุกคนเวทีนี้ได้ หก วันต่อสัปดาห์ครับวันจันทร์ถึงวันเสาร์เวลา หกโมงเย็นทางช่องวัน สามสิบเอ็ด กับดวลเพลงชิงทุ
ขอเพียงแค่ฝันให้ไกล
น
แล้วไปให้ถึงที่จุดหมาย โปรดจงมั่นใจ ที่ทำลงไปนะถูกแล้ว อย่าฟังคำคนอย่าสนใจใครอย่าเปลี่ยนแนว คนแน่แนวเท่านั้นผู้ชนะ